สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเรนูเล็กนิมิตรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางคนที วันนี้นะคะ ดิฉันก็มาพร้อมกับคนพิการที่ได้รับโอกาสในการจ้างงานที่ทำงานในพื้นที่นะคะ ตั้งแต่ทางด้านนี้นะคะ คุณสามารถพันประสิทธิเวชนะคะค่ะต่อมานะคะน้องนิชาเล่าเฮงเสงนะคะ ต่อไปน้องกานิกาชัยชาตินะคะ และสุดท้ายคุณชลิตคงกำเนิดนะคะค่ะทั้ง4ท่านนี้นะคะก็ทำงานอยู่ในชุมชนของเรานะคะ สำหรับเป้าหมายและภารกิจขององค์กรเรานะคะ เรามองว่าคนพิการนั้นจะต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดี จะดีทางด้านไหน ดีในเรื่องของการดูแลช่วยตัวเองได้ แล้วก็ให้เกิดการลดความเหลื่อมล้ำในสังคมจริงๆ คนพิการให้เปรียบเสมือนกับคนปกติที่อยู่ด้วยกันได้โดยที่ไม่เอาความพิการมาเปรียบเทียบกันนะคะ ตรงนี้อันนี้คือเป้าหมายที่เราจะทำไปให้ถึง แล้วก็คนพิการของเราทุกคนนะคะ สามารถที่จะเข้าถึงสิทธิ์ได้ทุกๆคนนะคะ ให้ได้ถึง 100% นะคะสำหรับภารกิจเรานั้น เราจะทำอย่างไรให้คนพิการ เราจะต้องทำให้คนพิการของเราเนี่ยเข้าถึงสิทธิ์ให้ได้นะคะ แล้วก็ให้สามารถที่จะช่วยตัวเองได้โดยเป็นที่พึ่งของตัวเอง แล้วก็มีความมั่นคงและยั่งยืน อันนี้เป็นภารกิจที่เราจะต้องทำไปให้ถึงจุดนั้นนะคะ เราเห็นแต่ละคนเนี่ยค่ะเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงในตัวเองของเขาเองนะคะ อย่างน้องกานิกานะคะ จากเดิมเนี่ยรับจ้างทั่วไปอาจจะมีอาชีพบ้างไม่มีอาชีพบ้างนะคะพอเราวันหนึ่งได้มีโอกาสเข้ามาทำงานกับศูนย์เด็กเล็กนะคะเขาก็ อาจจะทำความสะอาดห้องน้ำทำความสะอาดกระจกอะไรต่างๆจนมาวันหนึ่งครูพี่เลี้ยงไม่อยู่ติดภารกิจเขาก็ขยับมาเป็นครูผู้ช่วยครูพี่เลี้ยงอีกทีหนึ่งนะคะทำให้เขาพัฒนาถึงการถ่ายทอดการสอนเด็กๆได้
วันนี้ป้าน้อยจะมาสอนเรื่องสี
สี ต่างๆ
จ้าสีต่างๆ อันนี้สีอะไร
สีส้ม
สีส้ม แล้วอันนี้สีอะไร
สีแดง
สีแดงเก่งมาก อันเนี้ย
สีส้ม
แล้วอันนี้สีอะไร
สีน้ำเงินสีน้ำ
แล้วก็มามองถึงเรื่องของภูมิปัญญานำภูมิปัญญาในท้องถิ่นการจักสานทางมะพร้าวเนี่ยสามารถที่จะเอาไปถ่ายทอดนะคะถ่ายทอดให้คนอื่นปัจจุบันมีคนมาดูงานเราก็เชิญน้องกานิกาเนี่ยมาเป็นวิทยากรให้เราได้นะคะ สำหรับน้องนิชานะคะน้องนิชาเองเนี่ยค่ะของเขาก็มีการพัฒนาที่เราเห็นนะคะจากเดิมน้องจบมาเนี่ยก็มีเคยไปรับงานในการจ้างงานคนพิการแต่ว่าไปนอกพื้นที่ทำให้เขารู้สึกว่าการเดินทางเป็นอุปสรรคของเขามากนะคะกว่าจะไปกว่าจะมาแล้วก็บางทีในนอกพื้นที่เนี่ยมันติดในหลายๆด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเวลาเองที่ไม่ทันเขาหรือเรื่องการทำงานที่ล่วงเวลาที่อาจจะกลับบ้านลำบากนะคะเวลาเขาได้มาทำตรงนี้เขาก็ได้พัฒนาในเรื่องของการนำใช้เครื่องมือต่างๆของงานของมูลนิธินวัตกรรมที่สามารถเอามาเป็นตัวชี้วัดเอามาเป็นเกณฑ์ประเมินต่างๆนะคะเขาก็มีการพัฒนาเรื่องระบบได้ดีขึ้นนะคะ ค่ะแล้วก็ของคุณสามารถนะคะคุณสามารถเนี่ยเดิมก็ส่วนใหญ่อยู่ที่บ้านก็ดูแลพี่ชายที่เป็นอัมพฤกษ์ก็คิดว่าตนเองเนี่ยอาจจะต้องดูแลอยู่กับที่บ้านจนวันหนึ่งเราก็ชวนเขามาทำงานเขาก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยยังทำงานได้ สามารถที่จะทำประโยชน์กับสังคมได้ในงานที่เขาทำนะคะมันก็ทำให้เขาเกิดความภาคภูมิใจนะคะซึ่งคุณสามารถกับคุณชลิตเนี่ยทำงานคล้ายๆกันคือทำในเรื่องของการทำดูแลคูคลองอนุรักษ์ลำคลอง เป้าหมายของเรานั้นเราอยากที่จะให้คนพิการของเราเนี่ย มีเงินออมนะคะไม่ว่าจะเป็นมีเงินออมมีอาชีพเสริมที่หลังจากหากไม่ได้รับการจ้างงานหรืออะไรสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ อย่าง มีศักดิ์ศรีด้วยตัวเองนะคะมีความภาคภูมิใจของตัวเองแล้วก็เรามองไปถึงการยอมรับแต่ปัจจุบันเนี่ยกลุ่มนี้นะคะ ก็มีการยอมรับกับคนในชุมชนอยู่แล้วว่าทุกคนเนี่ยเป็นคนที่ทำประโยชน์ให้กับสังคมนะคะ ค่ะตรงนี้ก็เดี๋ยวอาจจะให้แต่ละคนในเรื่องของ ผลลัพธ์การทำงานหรือเรื่องราวที่พอเราของเขาได้มีโอกาสในการทำงานแล้วเขามีความรู้สึกอย่างไร ของน้องนิชาก่อนนะคะว่า เรื่องราวที่มีความประทับใจที่เกิดขึ้นในระห ระหว่างการทำงานเนี่ย ทำให้เรา มีความสุขหรือว่ามีผลกระทบกับครอบครัวของเราอย่างไร
ของหนูนะคะคือมีความประทับใจที่ว่าเราไปเห็นคนพิการอื่นที่ว่าเขาด้อยกว่าเราเขาลำบากกว่าเราเขายังสู้มากกว่าเราแล้วเรามีโอกาสที่ดีกว่าเขาเราก็ควรจะทำให้มีโอกาสให้ประโยชน์ต่อตัวเองและสังคมให้ได้มากค่ะ
ค่ะของน้องก็คือตอนแรกก็คิดว่า เป็นความยากลำบากของตัวเองที่ต้องไปทำงานนอกพื้นที่ แล้วก็มันก็รู้สึกหดหู่นะคะว่ากว่าจะไปบางทีก็ไม่ทันเขาวันนี้ได้รับโอกาสน้องบอกว่าเห็นคนอื่นที่เขาลงมาสัมผัสในชุมชนเห็นคนอื่นแย่กับเราทำให้เรามีพลังใจขึ้นนะคะค่ะ มีความประทับใจสำหรับน้องกานิกานะคะ
ก็คือมีความประทับใจก็คือเราได้อยู่ครอบครัวโดยที่ว่าเราไม่ต้องไปทำงานที่อื่นที่ไกลๆแล้วเราก็ได้ช่วยคนในชุมชนของเราได้หลายเรื่อง เราก็มีความสุขในการที่ว่าเราได้จะช่วยคนนั้นช่วยคนนี้เราก็สบายใจและเราก็มีความสุขที่ได้อยู่กับครอบครัว
น้องเนี่ยค่ะบางทีต้องไปทำงานไกลนะคะมีลูกก็ต้องดูแลลูกมีลูกเล็กด้วย ก็เลยไหนจะลูกไปโรงเรียนนะคะแฟนก็ไปทำงานพอเรามาทำงานตรงนี้รู้สึกว่าได้อยู่กับครอบครัวนะคะเราก็ได้ช่วยคนอื่นๆการช่วยคนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นช่วยทางอ้อมอย่างน้องที่มาเรียนที่ศูนย์เด็กเล็กคุณกนิกานี่ก็ช่วยดูแลน้องโดยให้นึกว่าเป็นลูกของเราเป็นหลานของเรานะคะก็มีความ ภูมิใจนะคะมีความสุขใจในการทำงานแล้วก็ได้รับการยอมรับจากผู้ปกครองนะคะค่ะต่อไปของคุณสามารถล่ะคะมีความสุขใจมีความประทับใจ
มีความสุขใจครับ แล้วก็ดีใจครับที่ได้ทำงานจุดนี้ทำให้คลองลำคลองแม่น้ำลำคลองใสสะอาดขึ้น
ค่ะ
คลองสวยแล้วก็น้ำใสขึ้นครับ แล้วก็เป็นความภูมิใจที่ทำให้
ค่ะ
ที่ คนที่ผ่านไปสัญจรไปมาได้รับความสะดวกขึ้นครับ
ค่ะแล้วก็มีเสียงชื่นชมมาจากคนที่ใช้ทางคลองอยู่ว่า
ครับ ใช่สัญจรไป ทางน้ำครับ
ค่ะเขาชื่นชมมาว่าอะไรคะ
ก็คลองสะอาดครับ
ค่ะทำให้เขาผ่านได้สะดวก
แล้วครับ เราก็มีความสุขครับ
ค่ะสำหรับพี่ชลิตนะคะ มีความสุขความประทับใจอย่างไรคะ
สบายใจครับที่ทำให้น้ำคลอง ได้ทำเทน้ำสะอาด
ค่ะก็คือดูแลในคนละโซนกันนะคะแต่ว่าคุณชลิตเนี่ยก็คือในเรื่องของการเคลื่อนไหว เพราะฉะนั้นเวลา ติดบ้านอยู่ติดคลองก็เลยเป็นงานที่ใช้ มันไม่ได้ลำบากต่อวิถีชีวิตของเขานะคะก็เลยทำให้เขามีความสุขกับทำงานแล้วก็ความประทับใจที่เกิดก็คือเห็น ลำคลองที่หน้าบ้านเขาแล้วก็ไปหน้าบ้านคนอื่นสะอาดนะคะเราก็สามารถสัญจรกันได้ค่ะ โครงการ 70 วันมหัศจรรย์ของฉัน เป็นโครงการที่มหัศจรรย์จริงๆนะคะ ที่กลุ่มของผู้ได้รับการจ้างงานเนี่ยค่ะได้ทำอย่าง เป็นตัวแทนคุณกนิกาลองพูดสักหน่อยหนึ่งว่ามหัศจรรย์ยังไงคะ 70 วัน
มหัศจรรย์ยังไงก็คือเราได้ออกกำลังกาย คือการที่ว่าเราได้ออกมาทุกวันเราก็จะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง การกินการอยู่ของเราเราก็กินแต่ของที่มีประโยชน์ก็คือกินผักของหวานเราก็จะไม่กิน ร่างกายเราก็แบบไม่มีน้ำตาล ช่วงนี้คือเบาหวานน้ำตาลเราจะไม่มี น้ำเราก็กินวันละ8 แก้วก็คือเราต้องกินให้ครบทุกวันได้ก็คือดีสำหรับร่างกายของเราเลย แล้วร่างกายเราก็จะไม่มีโรคอะไรให้เรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
แล้วรู้สึกว่ามันดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นค่ะ
ค่ะ ตรงนี้ก็อันนี้เป็นตัวแทนใน 70 วันมหัศจรรย์ของคุณน้อยนะคะค่ะ ในกลุ่มนี้นะคะเรายังมีกิจกรรมดีๆในเรื่องของการแบ่งปัน ปันผักปันสุข เราได้ดำเนินการทุกวันศุกร์ที่ 2 และศุกร์ที่ 4 ของเดือนนะคะ ตั้งแต่เริ่มโควิดเรื่อยมา ก็ทำให้กลุ่มรู้สึกถึงการได้แบ่งปันให้กับบุคคลที่อาจจะมีรายได้น้อย หรือบุคคลที่ผู้สูงอายุต่างๆนะคะ ศุกร์ละประมาณ 150 ถึง 180 คนที่ได้รับ ผลกระทบกับกิจกรรมนี้นะคะ แล้วก็บางคนที่ไม่สามารถมาได้ กลุ่มนี้ก็จะนำไปให้ที่บ้านนะคะ ตรงนี้ก็เป็นการแบ่งปันความสุขที่เขาได้รับโอกาสดีๆเช่นนี้ค่ะ
กิจกรรมปันผักปันสุข ประจำศุกร์ที่2ของเดือนกรกฎาคม โดยกลุ่ม มาตรา 33 และ 35 ส่วนผักนี่ก็จะเป็นของกลุ่มมาตรา 33 และ 35 และ พ่อค้าแม่ค้าตลาดศรีเมืองโดยการประสานงานของพระบัตรมีแสง วันนี้ท่านรองลาก็มาอำนวย ความสะดวกให้ อันนี้อยู่ในช่วงปันผักเตรียมผัก แล้วก็มีจิตอาสามาร่วมงานช่วยจัดช่วยทำ
ไม่ว่าจะเป็นการออมเงินหรือออมในรูปแบบต่างๆนะคะ หรือการทำอาชีพเสริมตรงนี้ค่ะ เราก็มองตรงนี้ว่าจะต้องเป็นภารกิจที่เราจะต้องช่วยกันทำแล้วก็ขยับต่อกันไป สำหรับในเรื่องของการสนับสนุนโมเดล10 บาท เราก็อาจจะให้น้องนิชานะคะเป็นคนถ่ายทอดว่าดีอย่างไร เราทำในภาพรวมหรืออย่างไรค่ะ
ก็คือ โมเดลวันละ10 บาทอะค่ะ ทางทีมงานนะคะ ทางทีมคนจ้างงานทั้งหมดเนี่ยค่ะยินดีที่จะ สนับสนุนโมเดลวันละ10 บาท เพื่อเป็นการส่งต่อโอกาสให้กับคนพิการคนอื่น ได้รับโอกาสเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ จากที่เราได้รับโอกาสแล้วโมเดล10 บาทต่อวันนี้เรายังอยากที่จะส่งต่อมีความเต็มใจนะคะแล้วก็มีความยินดียิ่งที่ส่งต่อโอกาสให้คนอื่นๆที่ได้รับโอกาสดีๆเช่นเรานะคะค่ะ วันนี้ก็ในความรู้สึกของตัวแทนแต่ละคนนะคะค่ะ เหนือสิ่งอื่นใดนะคะดิฉันต้องเรียนว่าการที่เราได้เห็นคนในชุมชนเรามีความสุขนะคะเราก็สุขด้วยการที่เราได้เห็นครอบครัวเขามีความสุขเราก็สุขมากยิ่งขึ้นดิฉันมองว่ากลุ่มบริษัทที่ท่านได้สนับสนุนมานะคะไม่ว่าจะเป็นบริษัทเอเชียนซีคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนบริษัทไทยเบเวอเรจรีไซเคิลจำกัดบริษัท TVC Car Care จำกัดและบริษัทนวพรคอร์ปอเรชั่นจำกัดทั้ง4บริษัทที่สนับสนุนมานี้ ขอให้ท่านได้รับความสุขที่ท่านได้ส่งมาให้กับกลุ่มคนพิการตรงนี้ได้รับโอกาสแล้วก็ไปกระทบความสุขให้กับคนในครอบครัวในชุมชนขอให้ท่านได้มีความสุขมากขึ้นอีก100 เท่าทวีคูณนะคะค่ะขอบพระคุณมากค่ะ